สวัสดีครับ YouTube มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Where Winds Meet นะ วันนี้เราจะมาแนะนำสิ่งที่ควรทำทุกวันแล้วก็ใช้เวลาไม่มากนะครับ มีแค่ สอง อย่างเท่านั้นเองนะครับผม อย่างที่หนึ่งเลยนะครับก็คือในบ้านของเราเนี่ยมันจะมีกระจกอยู่นะครับ กระจกเนี้ยให้เรามาหวีผมทุกครั้งนะครับ วันละสองครั้งจะได้ทรงผมฟรีนะครับผมอันเนี้ยผมชอบลืมนะครับ ก็เลยตอนนี้ยังไม่ชัวร์ว่ามีทั้งหมดกี่ทรงผมนะครับ แต่ว่าเราสามารถทุกครั้งที่มันรีเซ็ตวันใหม่เนี่ยเรามาหวีผมเราจะได้ทรงผมฟรีสองครั้งกันเลยทีเดียวนะครับ ก็มันจะมีสองบ้านนะมาให้ถูกนะครับ บ้านของเราจะอยู่ตรงเลขเปอร์เซ็นต์พอดีนะอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็หน้าบ้านของเราจะมีดอกไม้อยู่นะครับผมประมาณนี้นะครับ เป็นบ้านหลังนี้นะ อย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างที่สองนะครับที่เพื่อนๆควรจะทำทุกวันนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับก็คือการรักษาห่านนะครับ ห่านเนี่ยจะรีเซ็ตทุกวันเช่นกันนะครับ การที่เรารักษาห่านเนี่ยเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการรักษาเนี่ยไม่นานนะครับผมก็เลยอยากเป็นสิ่งที่สองที่จะแนะนำให้ทุกคนนะครับ มาทำกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมวิ่งไปตรงจุดที่ต้องรักษาห่านให้ดูนะครับ จะอยู่ข้างหน้านิดนึง ถ้าเรามาจากจุดวาร์ปเนี่ยเราจะวิ่งมาต่ออีกนิดนึงก็เป็นห่านเลยนะ ห่านเนี่ยจะป่วยทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถมารักษาทุกวันเพื่อเอา อี เอ็กซ์ พี ได้ฟรีๆเลยนะครับผมอ่าพอมาถึงตรงห่านแล้วเนี่ยเราจะเจอว่าเขาจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เราทำการเปลี่ยนมาเป็นโหมดสแกนอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดรักษาเขาได้เลยนะครับอ่าเนี่ยจ่อแล้วก็รักษาได้เลยนะครับผม ตัวที่มันป่วยจะยืนตรงนี้นะ จะรีเซ็ตทุกวันนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับของที่ต้องทำทุกวันนะครับ ผมมองว่าพยายามค้นหาข้อมูลแล้ว อย่างอื่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะฟรีสไตล์มากๆเลยนะครับ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องทำทุกวันขนาดนั้น มันแล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากเล่นอะไรนะครับ แต่สองสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องตั้งใจมาทำ ไม่งั้นมันจะไม่ได้ทำแบบเผลอๆนะครับ ก็เลยอยากทำคลิปมาบอกเพื่อนๆกันไว้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการเล่นแต่ละวันยังไงเนี่ยมาพิมพ์บอกกันได้นะ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆคนอื่นได้ทำตามกันนะครับหรือว่าเป็นไอเดียในการเล่นกันนะครับ นอกจากนั้นมันก็จะเป็นพวกทั่วไปอย่างเช่นการใช้ Energy นะครับ เพื่อลงดันนะครับ เพื่อแลกของนะครับ แล้วก็การ Craft Item นะครับ โดยใช้ Energy อีกชนิดหนึ่งเพื่อทำการ craft นะครับ ผมก็จะทำการ craft อาหารปลาหรือว่าอาหารเห็ดนะครับ ใช้ปลาหรือใช้เห็ดในการ craft นะครับ แล้วก็ใช้ยาในการ craft นะครับ สองอย่างนี้นะครับ ผมพยายาม burn ในส่วนของ Energy สองพันห้าร้อย เนี่ย โดยใช้ยากับอาหาร เพราะว่าเกมนี้เนี่ยอาหารกับยาเนี่ยมันจะต้องกินเองถึงจะเพิ่มนะครับเลือด เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำเผื่อไว้เนี่ยเลือดก็จะไม่เติม ถ้าเรากลับไปที่แท่นนะครับผม ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย